กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมคุณภูผาครับเดี๋ยวเรามาตามเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างซึ่งหลายๆคนเองตอนนี้บอกว่ากระเป๋าฟูบ้าง
ครับ ครับ
กระเป๋าอาจจะมีเรื่องของการบริหารจัดการ
อืม
budget ในระบบของตนเองบ้างนะครับซึ่งมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเรื่องของ
ครับ
MRR นะครับของธอสนะฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับลดดอกเบี้ย MRR ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับพร้อมส่งเสริมวินัยการออมด้วยเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส ก็ขานรับนโยบายของการสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ช้าๆ MRR นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากเดิมเรทเดิมนะครับ หกจุดเจ็ดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลดลงเหลือ หกจุดห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นระยะเวลา หก เดือน เริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้ากว่า หนึ่งล้านแปดแสน บัญชี รวมถึงลูกค้ากลุ่มผู้มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบาง ให้เงินเหลือเพียงพอในการดำรงชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
พร้อมช่วยเพิ่มรายได้จากการออมให้กับประชาชนนะครับ ด้วยการจัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ ชื่อว่าเก็บออม เพียงเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำเนี่ยห้าร้อย บาทขึ้นไปครับ แล้วก็มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาท ก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงื่อนไขนี้ก็เป็นไปตามที่ธนาคารก็ได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็เป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับดอกเบี้ยที่จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากปีละ สอง ครั้ง นั่นก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ชื่อว่าเก็บออมได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเลยไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินของโครงการนะครับ ก็ไปกันได้ที่สาขาธนาคารทั่วประเทศใกล้บ้านได้เลยครับ